สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 15:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดงานคอมมาร์ทไรท์เป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าด้านเทคโนโลยี ICT ที่บริษัท ARIP จำกัดมหาชนจัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 21 และเป็นการจัดงานครั้งที่ 57 ภายใต้ชื่อ Commart Bright สินค้าที่น่าสนใจเช่นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ DIY สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต สมาร์ทโฮม เกม gadget ปรินเตอร์ และซอฟต์แวร์ งานจัดระหว่างวันที่ 25-28 พฤศจิกายนนี้ภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสาธารณสุขในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือ COVID Free Setting ใช้เทคโนโลยีคัดกรองจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ลดการแออัดด้วยการจองคิวเข้างานล่วงหน้า แบ่งรอบเข้าชมรอบละ 2 ชั่วโมงให้บริการชำระสินค้าผ่านเทคโนโลยีต่างๆที่สะดวกและปลอดภัยมีจุดพักคอยและแจ้งเตือนเมื่อใกล้เวลารับสินค้าเป็นต้น ทั้งนี้ผู้จัดงานหวังจะให้งานนี้เป็นเวทีกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในช่วงสุดท้ายของปี เวลา 17:33 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสว่างกองอินกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายกฤตพงษ์ปานผาประธานกรรมการบริหารบริษัท VR Ply จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นางปรีดาร่องชุมประธานกรรมการบริษัทเพิ่มพูนวิศวกรรมจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นางพิมรัชดาอภิมนตรีธนาประธานบริษัทเวลตี้ครีเอชั่นจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นางสาวอติภาประภาสวัสดิ์ประธานสถาบันพัฒนาวิสาหกิจร่มเกล้าและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องผลิตออกซิเจนเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลครั้งที่ 1/2564 มีระเบียบวาระอาทิ การแต่งตั้งกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล การนำเสนอผลการดำเนินงานตามอัตลักษณ์ More Than Health Hospital ของโรงพยาบาลที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุน การรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูล และการจัดทำผลิตภัณฑ์เพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ซึ่งในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์กาแฟชายทุ่งแก่ร้านกาแฟชายทุ่ง พร้อมอักษรพระนามาภิไธยเพื่อเชิญไปประดับลงบนผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกของร้านกาแฟชายทุ่ง ได้แก่เสื้อแก้วน้ำและกระเป๋าผ้า โดยจะเริ่มจำหน่ายในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0928890898 หรือติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ชายทุ่งคอฟฟี่ พระราชวงศ์และข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่ 96 วันนี้เวลา 10 นาฬิกาหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานในการพระกุศลซึ่งพระราชวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีทรงบำเพ็ญและบำเพ็ญอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่ 96 ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์ประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งบรรจุใต้ฐานพุทธบัลลังก์ พระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนเครื่องสังฆทานพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่ประสบนิกรในหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของราชอาณาจักรในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพได้ทรงกำหนดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้สำหรับอนาคตแห่งกิจการกองทัพไทยไว้หลายแห่งเช่น พื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีและพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้น ทรงนำสยามเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตรจนประสบชัยชนะเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2461 นับเป็นพระราชวีรกรรมครั้งสำคัญที่ทำให้ประเทศสยามได้รับการยกย่องว่าเป็นอารยประเทศทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกยุคนั้น ทั้งยังเป็นโอกาสให้สยามได้เริ่มแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมในด้านการศาลและเศรษฐกิจการพาณิชย์กับประเทศต่างๆจนสำเร็จสมบูรณ์ในเวลาต่อมา จากชัยชนะในครั้งนั้นประเทศสยามจึงได้เข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายและได้เป็นประเทศร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาตินับเป็นการยกระดับเกียรติภูมิของประเทศสยามครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในเวทีโลก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตกลางดึกของคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 1:45 น.ของวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 สิริพระชนมพรรษา 45 พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 15 ปี มีพระราชธิดาพระองค์เดียวซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีก่อนวันสวรรคตเพียง1วันคือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานการประกวดเพลงร่วมสมัยและบทกวีฉันทลักษณ์กาญจนบารมีกวีคีตการต้านมะเร็งเต้านม ที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานรางวัลการประกวดเพลงร่วมสมัยและบทกวีฉันทลักษณ์ตามโครงการรณรงค์มะเร็งเต้านมตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิกาญจนบารมีจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนเข้าใจและเห็นความสำคัญของการป้องกันมะเร็งเต้านมให้กำลังใจผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมและนำผลงานที่ชนะการประกวดไปใช้ประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์การป้องกันมะเร็งเต้านมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การประกวดกาญจนบารมีกวีคีตการต้านมะเร็งเต้านมประกอบด้วยการประกวดบทกวีฉันทลักษณ์ระดับนักเรียนและระดับบุคคลทั่วไป ผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเงินรางวัล การประกวดการประพันธ์เพลงร่วมสมัยประเภทบุคคลทั่วไปผู้ชนะเลิศจะได้รางวัลโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเงินรางวัล มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในสตรีทั่วโลกในปี 2020 พบผู้ป่วยทั่วโลก 2,300,000 คนต่อปีในประเทศไทยมะเร็งเต้านมพบมากที่สุดในสตรีเช่นกันพบผู้ป่วยรายใหม่ 22,158 คนต่อปีเสียชีวิต 8,266 คนต่อปีหรือทุก1ชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม 1 ราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ให้บริการกับสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในชนบทและพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศทุกวัน
รวดเร็ว
ตั้งแต่เดือนตุลาคม
สาเหตุของมะเร็งเต้านมยังไม่แน่ชัด
2557 จนถึงปัจจุบัน ได้ออกให้บริการทั้งหมด
มีการศึกษาและวิจัย
1,500 ครั้ง และสามารถค้นหาผู้ที่เป็นมะเร็งในระยะเริ่มแรกได้จำนวน
ว่า ปัจจัยเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่สำคัญคือ
968 ราย
หรืออย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง และสตรีที่อายุ 40 ปีขึ้นไป
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ที่โครงการฝายห้วยโศกปรังพร้อมระบบส่งน้ำบ้านอีโลอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีรองประธานกรรมการและคณะ ไปติดตามตรวจเยี่ยมและรับฟังสรุปผลการดำเนินงานในการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรบ้านอีโลขอพระราชทานเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ในปี 2561 สำนักงานกปร.พิจารณางบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายห้วยโศกปรังพร้อมระบบส่งน้ำบ้านอีโล ปัจจุบันช่วยให้ราษฎรบ้านอีโล 150 ครัวเรือน 500 คนมีน้ำใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอและสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรในฤดูฝนและฤดูแล้งได้อีกด้วย ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมพบปะราษฎร โครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานนาเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานเมื่อปี 2539 ทำให้ราษฎรตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นจำนวน 2,000 ครัวเรือน 7,759 คนมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอและมีน้ำใช้ทำการเกษตร 5,000 ไร่ ทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาแหล่งอาหารโปรตีนและทำให้มีอาชีพประมงเพิ่มด้วย องคมนตรีเป็นประธานการประชุมแนวทางพัฒนาระบบปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2565 ของมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวงสาขาดิโอสยามและสาขาบองมาเช่ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมแนวทางการพัฒนาระบบปฏิบัติงานปีงบประมาณ 2565 ในรูปแบบการประชุมทางไกล มีผู้ทรงคุณวุฒิอาสาสมัครและหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติของมูลนิธิเข้าร่วมประชุมโดยได้มอบแนวทางในการกำหนดกรอบระบบงานเพื่อความชัดเจนและนำไปสู่ความมั่นคงยั่งยืนเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ มูลนิธิโครงการหลวงยึดตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 9 เพื่อให้การสืบสานรักษาและต่อยอดเป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างความสุขแก่ประชาชนสืบสานการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการทำงานของทุกส่วน บ่ายวันเดียวกันองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวง2สาขาได้แก่ร้านโครงการหลวงสาขาดิโอสยามซึ่งเปิดบริการมากว่า 29 ปีและร้านโครงการหลวงสาขาบงมาเช่ซึ่งเปิดบริการมาเป็นเวลา 14 ปี โดยร้านโครงการหลวงทั้งสองแห่งเป็นจุดจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ จากจำนวนร้านโครงการหลวงในเขตกรุงเทพและปริมณฑล 10 แห่ง ร้านโครงการหลวงแห่งนี้ได้เปิดจำหน่ายมาเป็นเวลามากกว่า 10 ปีดังนั้นเพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผลโครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์อื่นๆอย่างสะดวกและมั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ โครงการหลวงจึงปรับปรุงร้านจำหน่ายทั้งสองแห่งซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนให้มีความทันสมัยมุ่งเน้นความสำคัญในมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 แบบ New Normal และการปฏิบัติตามหลัก Social Distancing เพื่อลดความแออัด มีการจัดวางผลิตผลและผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวพืชไร่ชากาแฟผลิตภัณฑ์แปรรูปและอื่นๆอีกกว่า 500 รายการ ขณะนี้มีผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอดจากงานวิจัยใหม่ได้แก่ยาสีฟันสมุนไพรที่ผสมผสานสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 7 ชนิด ชาสมุนไพรเห็ดหลินจือฝักวานิลาและภายในร้านโครงการหลวงทุกสาขายังมีกระเช้าของขวัญปีใหม่ในราคาประหยัดให้เลือกถึง 8 แบบรวมถึงจัดช่องจำหน่ายออนไลน์เพื่อความสะดวกของประชาชนเพิ่มมากขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ